นี่ครับผมมีแบบ bot นะครับผมเป็น เอ็น พี ซี นะขับมาแบบถึงที่เลยอะครับผมนะครับคือบอกเลยว่าระบบของเซิร์ฟ Morgan นี่แบบสุดจริงๆนะครับอันนี้คือผมเห็นแบบเซิร์ฟแรกเลยนะครับที่มีแบบ เอ็น พี ซี ขับมาแบบนี้นะครับนี่นะครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ขี่เรือแบบให้ เอ็น พี ซี ขับให้อะครับคือแบบมันก็เฟี้ยวเกิน สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกม จี ที เอ San Online บนมือถือและก็บนคอมนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Morgan City นั่นเองนะครับผมก็สำหรับ part นี้นะครับก็จะเป็น part ที่สี่นะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูระบบหนึ่งนะครับที่ผมชอบมาก เดี๋ยว เสียงใครร้องอะไรวะท่านผู้ชมได้ยินว่าเมื่อกี้
ช่วยผมด้วยครับ
โคตรหลอนอะอ๋อ
เออ ช่วยผมด้วยครับ
โหแม่งโคตรสมจริง อาร์ พีจัด
ช่วยผมด้วยครับ
ผมก็อยากจะช่วยอะผมจะช่วยยังไงได้บ้างอะโดนเหยียบซ้ำด้วยโอ้โห
บอกหมอไปบอกหมอให้ผมทีครับพี่ชาย
เด็ดเคโอ้โห
เออคือช่วยผมด้วยครับ
เสียงโอดโอย
ผมเจ็บมากเลยครับมีคน ขับรถชนผมครับเออเออ เอออย่าทำผมครับพี่ชายเออเออ
เลยผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะผู้ชมนะก็ผมไม่ได้เป็นหมอไงเออนะครับผมขอโทษน้องด้วยนะครับ <laughs> โอเคเสียงโคตรหลอนเลยโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปพาท่านผู้ชมไปดูเกาะนะครับตามที่ผมบอกอ่าผมบอกตอนไหนวะ <laughs> ยังไม่ได้บอกแต่อ่าปกคลิปชื่อคลิปท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับผมจะพาไปดูเกาะทั้งสามเกาะนะครับท่านผู้ชมนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าระบบในเกาะเนี่ยโหดมากๆนะแบบผมชอบมากเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันเป็นอะไรนะท่านผู้ชมนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมจะไปเกาะนะครับซึ่งวิธีการจะไปเกาะเนี่ยเราต้องไปท่าเรือก่อนเว้ยท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปท่าเรือนะวิธีการไปท่าเรือก็แน่นอนครับผม จี พี เอส นั่นเองมันมีทุกอย่างนะผมบอกเลยก็ทับ จี พี เอส นะครับอ่ะแล้วเราก็ไปที่สถานที่ต่างๆก่อนนะครับมันก็จะมีท่าเรือมอร์แกนนะครับนี่มันวงเล็บไว้ว่าตกปลานะครับคือจริงๆวันวันนี้เราจะมาพาท่านผู้ชมไปตกปลาด้วยนะครับโอเคสองกิโลนะครับก็เดี๋ยวไปกันเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอดูก่อนซิว่าอยู่ที่ไหนเอ่ยท่าเรือมอร์แกน นะครับอู้อยู่ทางขวานี่เลยนะครับค่อนข้างจะไกลนิดนึงเนาะนี่เห็นไหมนะครับท่านผู้ชมต้องมาที่ตรงนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปทำเลยนะครับโอเคท่านผู้ชมเหมือนจะถึงแล้วนะแต่ผมรู้สึกผมจะมาผิดทางว่ะผมขอขอขับลงไปเลยแล้วกันนะ roleplay เหลือเกินกู <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอย่าอย่าอย่า โอเคนะครับดูการตกแต่ง map นะครับผมบอกได้เลยว่าแอดมินตกแต่งได้สวยมากนะครับดู นี่ก็คือท่าเรือมอร์แกนนะครับเดี๋ยวผมหาที่จอดรถดีๆก่อนนี่แหละตรงนี้แหละท่านผู้ชม ดีสุดแล้วลูกมะพร้าวจะหล่นใส่วะนี่โอเคนะครับอ่ะนี่ก็คือท่าเรือนะครับเดี๋ยวผมไปที่จุด mark เลยแล้วกันนะ mark สีแดงอ่านี่นะครับผมมันจะมีแบบชาวประมงอยู่ตรงนี้นะคือส่วนใหญ่เขาจะมาทำแบบ ตกปลากันนะครับเดี๋ยวผมจะไปตกปลาด้วยเลยแล้วกันแต่ผมจะมารีวิวแต่ละเกาะด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมไปทำงานตกปลาเลยแล้วกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็กดตัว N ที่ชาวประมงนะครับมันจะมีเป็นร้านค้าแบบนี้นะครับคือสามารถซื้อเบ็ดตกปลาได้นะครับแล้วก็ซื้อพวกไส้เดือนปลากระพงหรือไม่ก็หมึกนะครับเพื่อเป็นเหยื่อในการตกปลานะครับคือเหยื่อราคาแพงเท่าไหร่มันก็ยิ่งได้ปลาเกรดดีเท่านั้นนะครับปลาเกรดดีก็จะได้เงินเยอะนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมซื้อเบ็ดเลยแล้วกันนะครับปึ๊บ ซื้อมาเลยนะครับตกลงนะครับเรียบร้อยผมหายไป ห้าพัน บาท นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะซื้อเป็น เหยื่อราคาแพงมาเลยเออจัดหมึกมาเลยครับผม สิบไปเลย นี่เป็นไงเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมขี้เกียจจะซื้อเยอะนะครับใครที่แบบมือใหม่ก็แนะนำให้แบบใช้ไส้เดือนปลากระพงก่อนก็ได้นะครับโอเคครับผมเราก็เดินมาตรงนี้เลยครับมันจะมีเป็น ท่าเรือนะครับเดี๋ยวผมไปอันแรกเลยแล้วกันนะก็สำหรับอันนี้นะครับมันจะเป็นจุดเช่าเรือเนาะท่านผู้ชมต้องเช่าเรือขับไปเองนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่ามันเจ๋งมากเดี๋ยวผมให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับเพราะว่ามันอยู่อีกเกาะหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตกปลาก่อนนะครับเพื่อจะดูว่าได้ปลาอะไรบ้างนะครับส่วนที่ผมบอกอ่ะเดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปนะครับโอเคผมกดปุ่ม N แล้วก็เลือกเลยนะครับผมสำหรับเรือนะแล้วก็สามารถเลือกสีเองได้ด้วยนะครับเอาชมพูไปเลยหวานแหววนะครับนี่สามารถเลือกหน้าถัดไปได้ด้วยนะครับหน้าถัดไปก็มีสีให้เลือกเยอะแยะมากมายท่านผู้ชมแต่ผมเอาสีชมพูนี่แหละเฟี้ยวดีเป็นไงท่านผู้ชมแล้วก็เสียเงินไป สองพัน บาทแล้วก็กด N Start ได้เลยนะครับ โอเคแล้วเราก็ทำการครับท่านผู้ชมทับ จี พี เอส ได้เลยครับผมเพื่อเราจะไปเกาะที่ตกปลานะครับแน่นอนว่าเกาะที่เราไปตกปลาต้องไปที่นี่นะครับเป็นเกาะธรรมชาติก็คือ natural นะครับผมอ่ะอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะไม่เก่งอังกฤษ นี่นะครับแล้วรอแป๊บนึงนะอ่ะในแมปมันก็จะโผล่จุดสีแดงมาให้นะครับก็ เอ่อในแมปมันอาจจะมองไม่เห็นนะครับคือซูมสุดมันดูได้แค่นี้นะครับแต่ให้เราขับตรงไปนะ นี่ให้เราขี่ตรงไปเลยนะครับที่จุดสีแดงนะครับให้เราขับตรงไปเลยนะครับเดี๋ยวก็เจอเองท่านผู้ชมเอ่อสำหรับการ เอ่อมาแบบขี่เรืออย่างนี้นะครับถ้าใครมีเพื่อนนะแนะนำให้เพื่อนมาได้นะครับผมก็คือ ใช้แค่ สองพัน บาทก็นั่งกันไป สามสี่ คนก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะนั่งด้วยกันอะไรประมาณนี้นะครับแหมมีปืนด้วยโอ้โห เรือรบบ่นี่โอเคครับเดี๋ยวตัดไปดูดูอ่าตอนที่ถึงเกาะเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมมาถึงแล้วนะครับใช่หรือเปล่าอ่าใช่นะครับผมดูเกาะครับผมเย็ดเคโคตรสวยนะท่านผู้ชมนะอ่าเราก็จอดเลยนะครับจอดตรงนี้แล้วกันนะแล้วเราก็ลงเรือกันมาได้เลยนะครับ อ่ากระโดดลงไปนะครับ ปึ๊บโอเคนะครับแล้วเราก็วิ่งไปเลยนะครับนี่ นี่แล้วก็มาที่พ่อค้าเออ ทำไมเป็นผู้หญิงวะสวัสดีครับผมมาตกปลาแล้วครับ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
แม่งเสียงอย่างกับ อย่างกับเป็นมีพายุเข้าโอเคผมกดปุ่ม N นะครับแล้วก็ อ๋อนี่มันเป็น ราคาของแต่ละตัวนะครับโหปลาแมกมานี่พันหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมตัวละพันเขาบอกให้เราถือเบ็ดก่อนนะท่านผู้ชมผมถือเบ็ดยังไงวะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับไปที่กระเป๋าตกปลาหรือเปล่าแล้วก็เบ็ด อ่านี่ไงใช้คันเบ็ดตกปลานะครับผมนี่ใช้เรียบร้อยโอเคท่านผู้ชมผมรู้แล้วก็คือเมื่อกี้ผมเดินเดินอยู่แล้วก็ไปกด spacebar นะหรือกดกระโดดนั่นเองท่านผู้ชมในมือถือก็คือกดกระโดดเลยนะครับปุ๊บมันก็จะขึ้นแบบนี้มาแล้วเราเลือกเหยื่อนะ เราก็เอาเป็นปลาหมึกนะครับเพราะผมซื้อมาสิบตัวนะครับสิบชิ้นนั่นเองอ่ะกดไปผมนี่นะครับมันก็ทำการตกปลาแล้วท่านผู้ชมนี่เห็นไหมโอ้โหมีแบบเป็นหลอดขึ้นมาแบบนี้แบบ โคตรเฟี้ยวท่านผู้ชมตอนนี้คนเล่นอยู่ก็ประมาณร้อย ห้าสิบ ร้อยหกสิบคนนะครับบอกเลยว่าเยอะมากนะครับท่านผู้ชมสำหรับเซิร์ฟ Morgan นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะตกให้ดูสัก สองสาม ตัวแล้วกันนะครับไม่อยากจะตกมากเดี๋ยวรวยนะก็คือมันบอกว่าให้เรากด spacebar อีกรอบหนึ่งปึ๊บ แล้วไงครับผมได้ปลาอะไรวะน่ะบาราคูด้ามันต้องไปดูราคาที่ป้าคนนี้นะครับอ่ากดปุ่ม N นะครับผมบาราคูด้านี่ไงท่านผู้ชมตัวละหนึ่งร้อยบาทนะ ขายได้หรือเปล่า เอานี่ไงขายได้เลยนี่หว่าท่านผู้ชม สามารถขายได้เลยใช่ไหมที่ป้าคนนี้ เนี่ยท่านผู้ชมได้แล้วหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านผู้ชมคือเห็นพี่เขาบอกว่าให้ผมไปที่วาฮาร่านะครับเพื่อขายปลาแต่ทำไมผมขายที่นี่ได้วะโอเคเดี๋ยวเราตกอีกสักตัวสองตัวแล้วกันนะท่านผู้ชมเพื่อเป็นอ่าเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่มันก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้ทำยากท่านผู้ชมซื้อเหยื่อซื้อเบ็ดมานะครับกดที่เบ็ดแล้วก็หยิบเบ็ดขึ้นมาแล้วเราก็กดกระโดดนะในมือถือกดกระโดดเลยนะครับกดแตะไปแค่ครั้งเดียวกดปุ่มวิ่งอ่ะเออนะครับในในคอมก็คือกด spacebar หรือไม่ก็กด shift นะไม่รู้ท่านผู้ชมจะตั้งแบบไหนกันนะอืมโอเคแล้วมันก็ตกแบบนี้อ่ะแล้วเรากด spacebar อีกรอบหนึ่งปึ๊บนะครับมันก็จะทำการตกปลานะมันบอกคุณตกปลาไม่สำเร็จก็แสดงว่าเราไม่ได้ปลาเหยื่อมาตั้งสิบนะครับตกแป๊บเดียวได้ไงนะโอเคนะครับตกเสร็จแล้วก็กดกระโดดปึ๊บได้ปลาอะไรครับเนี่ยได้ปลา bluefish นะครับผมอ่ะเรามาขายกันเลยแล้วกันนะที่ป้าคนนี้ bluefish bluefish นี่นะครับผมห้าร้อยบาท หนึ่งตัวขายเรียบร้อยนะครับผมก็ได้มาแล้วหกร้อยนะท่านผู้ชมและเหลือเหยื่อประมาณเจ็ด เจ็ดชิ้นเลยนะครับก็คุ้มอ่ะผมบอกเลยคุ้มนะใครจะมาตกก็มาตกได้นะครับท่านผู้ชมก็กดปุ่ม H ขึ้นมานะครับวิธีการเก็บเบ็ดก็ง่ายๆนะครับไปที่กระเป๋าตกปลานะครับแล้วก็กดไปที่เบ็ดของเรานะครับ มันจะมีใช้กับให้แล้วก็เก็บนะครับให้เราเก็บไปเลยนี่เบ็ดมันก็จะหายไปแล้วเราก็ขับเรือไปเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปเกาะอีกเกาะหนึ่งนะครับก็คือชื่อเกาะว่าวานฮาร่านะครับวานฮาร่าก็จะเป็น เอ่อเกาะใช่ไหมวานฮาร่านี่นะครับผม สองกิโลนะครับไปเดี๋ยวผมจะขี่ไปเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมกดปุ่ม N start ไปเลยนะครับอ่ะไปครับผมเหมือนเมื่อกี้ผมเห็นปลาว่ะใต้ท้องเรือเมื่อกี้ หรือผมตาฝาดวะโอเคผมก็นี่ครับขับไปตามลูกศรเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะวานฮาร่าแล้วครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนะท่านผู้ชมก็สองกิโลครับผมเดี๋ยวเจอกันครับผมไปโอเคท่านผู้ชมเห็นเกาะหรือยังครับนี่ครับผมก็คือเกาะวานฮาร่านะครับผมอ่าเฮ้ยโอ้โหปลาฉลามท่านผู้ชมนี่เห็นปะผมไม่ได้ตาฝาดนี่มีปลาจริงนะโอ้โหโคตรเฟี้ยวนะนี่ก็คือที่จอดใช่ไหมเนี่ยอ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าเกาะนี้เนี่ยเขาทำอะไรกันได้บ้างนะเฮ้ยมีปั๊มด้วย ปั๊มแบบเติมน้ำมันเรือเป็นไง คือเฟี้ยวจัดท่านผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวจอดเรือเลยแล้วกันนะครับปึ๊บ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ กดปุ่ม N นะครับ stop เรือไว้นะกากบาทมา อ่ะ ลงมาเลยครับผม เอาเฮ้ย ลงนี้ก็ได้วะ โอเคนะครับสำหรับเกาะนี้เห็นแอดมินบอกว่ามันคือการขายปลานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ร้านค้าแบบซื้ออุปกรณ์นะครับ ตกปลาอะไรประมาณนี้ถ้าแบบ คือถ้าท่านผู้ชมอยากจะกลับไปที่แบบ ที่ท่าเรือคือมันไกลใช่ป่ะก็เราต้องมาในเกาะนี้นะครับ ถ้าแบบอุปกรณ์เราหมดแบบว่าอยากอยากจะแบบซื้อเหยื่อเพิ่มอะไรประมาณนี้เนี่ยเราก็มาซื้อที่ชาวประมงคนนี้ได้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ หรือว่าจะมาแบบอัปเกรดกระเป๋านะครับ ก็ได้นะฮะแล้วก็มาขายก็ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะขายที่จุดเมื่อกี้ก็ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมที่นั่นมันขายได้นะอันนี้มินบอกว่าที่นี่มันก็ขายได้ก็คือขายได้ทั้งสองที่นะผู้ชมนะก็คือสำหรับเกาะนี้นะครับ ก็จะเป็นเกาะที่เอ่อมันใกล้กว่ากับการที่เราจะขับกลับไปนะครับ กลับไปที่แบบท่าเรือ เออ แล้วก็ตรงนี้มันมีแบบใครแบบขี่เรือมาน้ำมันใกล้จะหมดก็มาเติมน้ำมันได้นี่เห็นไหมโหมีปั๊มกลางแบบกลางเกาะครับ คือแบบ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวฉลามกัดตูด คือแบบชิลเกินนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับเกาะนี้นะครับแบบใครมีแฟนพามาสวีทนะนั่งสองต่อสองเป็นไงเฟี้ยวธรรมดาผมนะ ผมไม่มีแฟนไง เราก็ลงเราก็ขึ้นเรือแล้วกลับกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมนะโอเคนะครับ เศร้าโอเคครับผมก็เดี๋ยวสตาร์ทเรือแล้วก็เดี๋ยวไปที่ อ่าอีกเกาะหนึ่งกันเลยนะครับ ก็คือเกาะมอร์แกนนะครับ โอเคก็ให้เราทับ จี พี เอส นะครับผม สำหรับเกาะมอร์แกนผมจะไม่ได้ไปแบบปกติแบบนี้ ผมจะไม่ขับเองครับผม มันมีบอทขับให้นะครับ ก็เราต้องไปที่ไปที่เกาะต่างๆ แล้วก็ไปที่มอร์แกนนะครับ เกาะมอร์แกนนี่กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็กดปุ่มเออเดี๋ยวนะ ผมสตาร์ทแล้วนี่หว่าโอเคแล้วเราก็ขี่ไปเลยครับผมสำหรับที่เกาะมอร์แกนนะครับ ก็เจ้าเกาะมอร์แกนนะครับ มันจะอยู่ติดกับ จุดเกิดเลยจุดเกิดมันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมอ่าแล้วเกาะมอร์แกนก็คืออยู่ใกล้ๆเลยนะครับ ซึ่ง ทำไมผมไม่รีวิวเกาะมอร์แกนก่อนนะครับ ก็ผมไม่มีสาเหตุเหมือนกัน <laughs> ว่าทำไมผมถึงไม่รีวิวก่อนนะครับ ก็ต้องขับกลับไปที่จุดเกิดก่อนนะครับ เออ คือผมก็ไม่รู้ไงว่าไอเกาะมอร์แกนเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับ ก็เลยนั่นแหละ ต้องเสียเที่ยวกลับไปอีกรอบนะครับผม โอเคนะครับผม ผมมาถึงชายฝั่งแล้วนะ ก็น่าจะใกล้ถึงกันแล้วท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับ คลิปนี้ผมใช้เวลาอัดค่อนข้างนานนะ เพราะว่ารีวิวทั้งสามเกาะ แล้วก็มาสอนทำงานตกปลาด้วย โอ้โห คลิปนี้กำไรเลยนะท่านผู้ชมนะ กำไรท่านผู้ชมเลยนะ อ่า เรามาถึงกันแล้วท่านผู้ชมนะครับ มาขี่เรือมามาให้เรือมารับอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรือมารับเราเว้ย ซึ่งแบบ มันเป็น เอ็น พี ซี แล้วก็ขับเรือเองเลยนะครับ เออ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าทำยังไงเนาะ นี่นะครับผม คือถ้าท่านผู้ชมไม่มีเขาเรียกว่าอะไรวะ ถ้า <laughs> ท่านผู้ชมไม่มีเรือ เราก็มาแบบเนี่ย เรียกได้เลยนะครับคือระบบเขาแบบมีเรือมารับอ่ะจำเป็นเหรอครับที่เราจะต้องแบบขับไปที่เกาะครับท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเราก็ทำการนะครับผมกดปุ่ม N นะครับอ่ะ ปึ๊บ ทำไมกดไม่ติดนะครับเนี่ยโอเคกด N ปุ๊บมันก็จะมาเลยนะครับสำหรับเรือนะเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะผมปิดตรงนี้ดีกว่าเออท่านผู้ชมมันจะได้โล่งๆนะ นี่มันก็บอกสถานะด้วยนะครับว่าเรือกำลังมานะครับตอนนี้เดี๋ยวดูนะครับผมมันจะมีเรือมาเนาะอ่าท่านผู้ชมเห็นป่ะน่ะไกลๆอ่ะ นี่เห็นป่ะท่านผู้ชม กำลังขี่มานะ นี่ครับผมมีแบบบอทนะครับผมเป็น เอ็น พี ซี นะขับมาแบบถึงที่เลยอะครับผมท่านผู้ชมคือแบบเรายืนรอแบบเท่ๆเลยเนาะท่านผู้ชมนะครับคือบอกเลยว่าระบบของเซิร์ฟ Morgan นี่แบบสุดจริงๆนะครับอันนี้คือผมเห็นแบบเซิร์ฟแรกเลยนะครับที่มีแบบ เอ็น พี ซี ขับมาแบบนี้นะครับนี่นะครับผมนะฮะพอเรือจอดเสร็จนะครับผมก็ให้เรากดปุ่ม N นะครับเพื่อใช้บริการนะครับสำหรับใครที่จะใช้เนาะโอเคเดี๋ยวผมกดปุ่ม N เลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ โอเคแล้วก็เข้าไปในเรือเลยนะครับก่อนเวลามันจะนับถอยหลังหมดเนาะใครจะกดปุ่ม G เพื่อนั่งก็ได้นะครับนั่งได้ป่าวะดูก่อน ปุ่ม G นั่งไม่ได้นะท่านผู้ชมก็ต้องกด ย่อแล้วกันนะครับสำหรับในมือถือไม่รู้ว่ามันจะตกหรือเปล่านะครับตอนนี้เราก็ขี่เรือแบบให้ เอ็น พี ซี ขับให้อะครับคือแบบมันก็เฟี้ยวเกินคือแบบโคตรเฟี้ยวแล้วแล้วก็พาเราไปจอดแบบ ยังไง วี ไอ พี อะครับนี่เป็นไงแล้วก็รู้สึกเสียตังค์เปล่าวะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูนะครับว่าเสียตังค์หรือเปล่านะโอเคแล้วเราก็ขึ้นไปเลยนะครับ นี่นะเห็นไหมนี่คือเกาะมอร์แกนนะครับสำหรับเกาะมอร์แกนเนี่ย คือมันก็จะ เอ่อพิเศษก็คือมันจะมีแบบจุด craft ต่างๆนะครับเกาะมอร์แกนน่าจะเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับผมนี่มันจะมีเรือใหญ่ๆตรงนี้ด้วยนะแบบใครจะมาถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างงี้นะพาเพื่อนมานั่งแบบยังไงสังสรรค์อะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะคือแบบภายในเซิร์ฟมอร์แกนนี่แบบสุดยิ่งนะครับผมสำหรับเกาะแบบนี้นะครับผมชอบมากนะคือไม่รู้ท่านผู้ชมจะชอบหรือเปล่าแต่สำหรับผมนี่แบบโคตรสุดแล้วก็มีแบบ เอ็น พี ซี ขับให้ด้วยนะท่านผู้ชมคือแบบคือเอาจริงป่ะผมรีวิวเซิร์ฟมาเป็นปีนะครับเซิร์ฟนี้เซิร์ฟแรกเลยนะครับที่ผมเห็นแบบ เอ็น พี ซี ขับให้แบบเฟี้ยวๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมต้องยกเครดิตให้แอดมินเลยนะครับถือว่าทำแบบสวยมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันรู้สึกมันจะมีแบบ พวกเดี๋ยวนะมันจะมีแบบจุด craft จุดอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมหาไม่เจอว่ะน่าจะอยู่อีกจุดหนึ่งหรือเปล่านะครับนี่ขึ้นไปบนเขานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ดูถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับโหบรรยากาศด้านบนนี้แบบสวยงามมากนะมีแบบกัญชาเดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> ไม่น่าจะใช่ท่านผู้ชมนะก็แบบนี่เป็นไง มีแบบ คือสวยเกินนะครับนี่ด้านบนนี้นี่คืออะไรเนี่ยท่านผู้ชมมันคืออะไรอ่ะ อ๋อผมว่าละทำไม ผมเลย <laughs> ขึ้นมาบนเกินไปด้านบนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ มันอ่าเป็นที่ยังไงนะหรือแบบเขาอาจจะแบบ ทำแบบมีบ้านให้ซื้อหรือเปล่าเออถ้ามีบ้านซื้อนี่เฟี้ยวเลยนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมมันจะมีแบบจุด craft สนับมือแบบ จุด craft ไม้สนุกนะครับเดี๋ยว part ต่อต่อไปนะครับท่านผู้ชมกดกระดิ่งรอไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอน craft พวกนี้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยรอดูได้ในช่อง Fzx Gamer นะครับท่านผู้ชมโอเคก็ มันจะมีแบบจุด craft จุดซ่อมอาวุธอะไรต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับ ในเกาะนี้นะครับคลิปนี้ก็ยาวแล้วนะครับผมสงสารคนตัดต่อหน่อยก็คือผมนี่แหละนะครับท่านผู้ชมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมก็สำหรับใครจะกลับนะครับก็นี่มันจะมีสถานะบอกอยู่นะครับว่าเรือกำลังไปฝั่งเราก็ต้องรอก่อนนะครับน่าจะมีคนใช้บริการเนาะท่านผู้ชมอย่างเห็นไหมเรากด N ไม่ได้นะครับ เห็นไหมเนี่ยถ้าเรากด N ได้ก็คือเราสามารถเรียกเรือได้แล้ว นี่ เห็นไหมครับแล้วเรือมันก็จะมารับเรานะครับท่านผู้ชมโอเคครับผมก็จากลากันไปในเกาะมอร์แกนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ ดูจนจบนะครับใครชอบระบบแบบนี้ก็เข้ามาเล่นได้แล้วในเซิร์ฟ Morgan City นะครับผมสวัสดีครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
พวกพี่มาครับอาวุธกันแล้วครับเนี่ย
ฟอกเงินฟอกเงิน
ฟอกฟอกเงินฟอกเงิน
อ๋อครับผม โอเคแล้วก็ขึ้นเรือไปเลยใครจะกลับนะแล้วเราก็เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงต้องกด N ใช้บริการก่อนปึ๊บ อ่ะแล้วเราก็ เดินลงไปเลย บนเรือนี่แหละ แนะนำให้นั่งนะท่านผู้ชมนี่ครับผมก็เห็นไหมกลับถึงที่ด้วยเป็นไงผมบอกแล้วเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชม แล้วเรือเราทำไมไปอยู่ตรงนั้นวะน่ะเดี๋ยวนะกีดขวาง เอ็น พี ซี เดี๋ยวผมต้องเอาเรือผมออกไปก่อนเดี๋ยวมันขวาง เอ็น พี ซี นะครับเดี๋ยว เอ็น พี ซี จะขับเรือชนเอา นะครับโอเค จอดตรงนี้แหละ <laughs> บายครับผม